ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆ และก็ FC ทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้ลงชุดเด่นบนแบบ 2 ตัวให้กับเพื่อนๆสมาชิกก็คือสูตรเก่าของเรานั่นแหละ ก็จะได้อยู่ที่ 4 และ 9 สถิติการเดินของเขาก็ 10 กว่างวดนะ 14 งวดหรือเปล่า 14 งวด ก็ถือว่าเดินเข้ามาดี งวดนี้ได้อยู่ที่ 4 และก็ 9 นั่นเพื่อน แล้วก็อีกสูตรหนึ่งของเราสถิติก็เดินมาเท่าๆกัน ก็คือจะเป็นแบบ 2 ตัวและก็ 3 ตัว อันนี้จะเด่นอยู่ที่ 7 และ 2 แล้วก็สูตรที่ 2 ได้ 0 2 3 แต่มาดูตัวชนกันก็คือชนกันอยู่ที่เลข 2 ชุดนี้เราให้ 2 เป็นตัวเด่นนะสำหรับชุด 2 และ 3 ลองลงมาก็คือเลข 3 นั่นเพื่อน แล้วก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้7ของเราติดดับ เราก็เลยตัดออกเพื่อที่จะคัดตัวเลขให้มันน้อยชุด แต่สมมุติว่าไปติดเด่นใครก็ไม่ต้องไปตัดทิ้งนะ ส่วนสูตรผมมันไม่ค่อยเด่น ก็ตัดออกได้ไม่น่ามีปัญหานั่นเพื่อนคลิปนี้ผมจะพามาดูอีกสูตรหนึ่งของเราสถิติก็เป็นแบบ 2 ตัวนะเอาเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกับชุดนี้ดูว่ามันจะเป็นตัวไหนสถิติก็ถือว่าดีเดินเข้ามาดีสูตรนี้ก็คือชุดนี้ก่อนที่จะไปดูแนวทางก็เหมือนเดิม ขอฝากคำเตือนกันก่อนเป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลัง ความน่าที่จะเป็นเท่านั้น ส่วนแนวทางตัวเลขจะออกหรือไม่ออกนั้น เราเองก็ไม่สามารถการันตีได้ ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆสมาชิกอีกทีนึง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆเราจะย้อนมาตั้งแต่งวดที่ออก20951นั้นเพื่อนก็คำนวณได้อยู่ที่ 73 ตัวที่มาตัวที่เข้าก็คือเลข7นั้นเพื่อนมาที่100และก็10งวดต่อไปคำนวณได้4และก็0มาที่เลข0งวดต่อไปได้7และ3มาทั้ง7แล้วก็มาทั้ง3งวดต่อไปได้8 4มันออก8 9 4ก็มาทั้ง8มาทั้ง4ก็ถือว่ามาดีอ่ะชุดนี้น้อยน้อยตัวเอาไปไว้ตัดเอาไว้คัดก็ได้นั่นเพื่อนสำหรับชุดนี้งวดต่อไปได้ครับได้คำนวณได้ที่อยู่ที่95ออกที่563ตัวที่เข้าก็คือเลข5นะงวดต่อไปได้84ออกที่687มาที่เลข8งวดต่อไปได้ที่28ออกที่227มาที่เลข2 แล้วก็ ออก33ออก388เข้าที่เลข8แล้วก็ออก309ก็เข้าอยู่ที่เลข0แล้วก็ ออก352ก็มาอยู่ที่เลข3นะ ส่วนมาก หลักร้อยก็เข้ามาดีนะสำหรับชุดนี้ทั้งหลักร้อยหลักอะไร หลักร้อยหลักสิบ ส่วนมากจะมาร้อยกับ10นะสำหรับชุดนี้ ดังนั้นก็พิจารณาดูให้ดีนะเพื่อนๆอันนี้มา2ตัวนะ ก็คือ3แล้วก็9มันออก392แล้วก็ แบบนึง งวดครั้งล่าสุดคำนวณได้2และก็8มาที่2 4 6อันนี้ก็มาหลักร้อยอีกเห็นไหมเพื่อน ส่วนมากชุดนี้หลักร้อย หลักร้อยหลักสิบ หลักร้อยหลักสิบถือว่าเดินดีนะ สำหรับชุดหลักร้อยหลักสิบของเราชุดเนี้ย ก็ยังไงก็ เน้นไปที่หลักร้อยหลักสิบก็แล้วกันไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนเดี๋ยวเรามาคำนวณให้ดูกัน เดี๋ยวขอแต้มสีก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ ถือว่าเดินมาดีนะชุดนี้ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับชุด เก่าของเราที่ได้94เนาะ วันนี้จะได้ตัวไหน ถ้าเกิดชนกันก็ดีนั่นเพื่อนจะได้เอาไปตัดกับชุด3ตัวของเรากัน ว่าจะได้เป็นตัวไหนนะ หลักการคำนวณก็ไม่ยากนั่นเพื่อนก็คือเราจะใช้ หลักแสน หลักหมื่น 10ล่างหน่วยล่างบวกด้วย1ก็9บวก4เป็น3 3บวก9เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4ก็ได้เท่ากับ4 4บวกไป6นะนี่ บวกไป6ก็4แล้วก็0ดังนั้นแล้ว ได้4แล้วก็0ตัวที่ ชนกัน ก็คือเลข4ดังนั้น ผมคิดว่าเลข4น่าจะ ยังอยู่นั่นเพื่อน ดังนั้นชุดนี้ชุด3ตัวของเราชุดนี้ ผมจะให้ เด่น แต่ น่าจะมาตำแหน่งไหนผมก็ไม่แน่ใจนะเมื่อกี้นี้ชน4ชน2 อีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งนี้ ระหว่าง9กับ0ระหว่าง9กับ0จะเลือกตัวไหนดี ระหว่าง9กับ0เดี๋ยวผมแป๊บนึง เพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูสูตรผมแป๊บนึงก่อน9กับ0ตัวไหนดี ต้องเลือกแล้วแหละเพื่อนๆ ผมเลือก9ดีกว่า ยังไงตัวเด่นผมชุดนี้ ไม่ติด1ตัวก็2ตัวแน่นอน สำหรับเด่นชุดนี้นะ ดังนั้นที่เน้นๆสุดๆก็คือเลข4นั่นเพื่อน รอลงมาก็คือเลข2กับเลข9ดังนั้นชุดที่ติด4เพื่อนๆก็เน้นเป็นพิเศษเลยนะ สำหรับชุดแนวทางของเรา ก็มีแค่ไม่กี่คู่ชุดเองท่านเพื่อน สำหรับชุดแนวทางที่ติด4ของเรา ก็เอาตามนี้แหละเพื่อนก็คือ ติด4ที่เราเน้นให้กับงวดแรกนะไอ คลิปแรกก็คือ1 2 3 4ก็ติด4อยู่ที่1 2 3 4 4คู่ชุดนะแล้วก็ ไอ้ที่เราไม่ได้เน้นเอาเป็นตัวรองก็คือ1 2 3ก็เป็น3คู่ชุด ก็จะได้อยู่ตามนี้สำหรับที่ติด4เดี๋ยวผมจะเขียนลงให้กับเพื่อนๆเลยดีกว่า ก็คือชุดที่เรา จะเน้นนะเพื่อนๆก็ติด4ผมจะสรุปย่อลงมา ให้ดู ก็คือจะเป็นชุดนี้นั่นเพื่อน ชุดแรก4 0 6แล้วก็4 5 1 4 5 2แล้วก็9 0 4ส่วนตัวรอง ตัวรองนั่นนี่ รองอันนี้เป็นเด่นไป ตัวรองก็คือ4 0 1 4 0 2แล้วก็ 4 5 6ก็จะมีอยู่ตามนี้แหละสรุปลงมาจาก10 3 9 10 11 13 3 6 9 10 13คู่ชุด คัดออกมาเหลือ7คู่ชุด ส่วนที่เราเน้นไปก็จะมีอยู่4คู่ชุดส่วนตัวนะที่ผมชอบนั่นเพื่อน อันนี้ส่วนตัวนะ ผมชอบอยู่แค่3คู่ชุดนะสำหรับชุดนี้ ก็คือชุดแรกก็คือ4 0 6 4 5 2 9 0 4ก็คือชุดนี้ที่ผม ชอบเดี๋ยวผมจะ ลงสีให้ ก็คือจะเป็นตัวเน้น 1 2 3 คู่ชุดก็คือเป็นตัวเน้นของเราส่วนตัวรองก็อย่าประมาทนั่นเพื่อนก็ติดไม้ติดมือสักเล็กน้อยก็คือเราจะเป็นเน้นตัวนี้เป็นหลักถ้าเกิดว่าไอ้ เผื่อเข้ามาตัว นี้มันจะ พลาดโอกาสไปนะสำหรับชุดนี้อย่าลืมนะชุดนี้เคยได้3ตัวมาแล้วนะนานๆทีเราจะเอามาใช้ทีหนึ่งสำหรับชุดเจ้ามือสะดุ้งของเราชุดนี้เอามาดูไอ้ อันนี้อีกไหนล่ะ นี่มาอันนี้จะเป็นแบบ3ตัวเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดู เอาชุดเก่าของเรานี่แหละมาลงไปก็คือจะเป็นอันนี้จะเป็นแบบอีกสูตรหนึ่งง่ายๆเหมือนกันเป็นแบบ3ตัวนะ ก็คือจะได้ตามนี้นะเพื่อนแล้วเราจะมา ลองคำนวณดู ว่า มันจะมา ไอเส้นทางการเดินเขาจะมาแบบไหนกัน จะได้เอามาตัดคัดอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นตัวไหนกันแน่ระหว่าง4และก็0 0ก็เด่นนั่นเพื่อน0ก็ไม่ใช่ย่อยนะเด่นหลายสูตรเหมือนกัน0แต่ว่าเราตัดสินใจเลือกเอาที่เลข9ไง ก็คือเอาเลข9ไม่งั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเลข0ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กัน ทำไมมันก็ต้องมีเหตุผลของมันแหละเราถึงต้องเลือกตามที่เรา ลงให้กับเพื่อนๆมาดูสูตรนี้กันดีกว่าก็คือ สูตรนี้ก็ง่ายๆนะก็คือเราใช้110หน่วยบน บวกกันแล้วก็เดินแต้มไปเลยก็คือ7บวก0บวก0ก็ได้เท่ากับ7 8 9 ออกที่377ตัวที่เข้าก็คือเลข7วันนี้ชนกันอยู่ที่เลข7ก็มาอยู่ที่เลข7อยู่นะ แล้วก็3บวก7เป็น0ก็ได้เท่ากับ7 8 9เหมือนเดิม7 8 9ออกอยู่ที่8 8 9 4ก็มาที่8แล้วก็9ด้วยอันนี้8ก็มา9ก็มาขาดตัวเดียวก็คือเลข4เนาะ อันนี้ชนกันอยู่ที่เลข8 8ก็มานะ อันนี้ล่ะ8บวก9เป็น7 7บวก4ก็ได้เท่ากับ1 1 2 3ออกอยู่ที่6 3 5 6 3อันนี้ได้คู่โต๊ดนะอันนี้ไม่ชนกัน ไม่ชนกันแต่มาเข้าอยู่ที่เลข3ก็ถือว่าได้คู่โต๊ดเพราะว่าชุดแรกของเรานี้มันจะมาที่100กับ10เป็นส่วนใหญ่ นะดูงวดต่อไปก็แล้วกันก็คือ6ไอ้5บวก6ก็ได้เท่ากับ1 1บวก3ก็ได้เท่ากับ4 4 5 6ก็คือ ออกที่8 6 7ตัวที่เข้าก็คือ เลข6งวดนี้ตัวชนไม่มานั่นเพื่อน บางทีตัวชนก็ไม่มาเหมือนกันนะก็คือเลข4เห็นไหม ชนที่เลข4แต่เขาไม่มา เขามาที่8ไอ้6 8 7ก็เข้า ดูงวดต่อไปก็คือ6บวก8เป็น4 4บวก7ได้เท่ากับ1 2 3ออกที่2 2 7ก็มาที่เลข2อันนี้มาตัวชน มันก็วัดใจเอานะเพื่อน บางทีชนก็ไม่มาเห็นไหมนี่บางทีชนก็มาเงี้ยก็ต้องวัดใจเอาอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็ไปดูสูตรต่างๆเปรียบเทียบด้วยอีกทีนึงว่ามันจะได้ตัวไหน ก็คือว่าต่อไป2บวก2เป็น4 4บวก7ก็ได้เท่ากับ1 2 3 1 2 3ก็คือ3 8 8ก็มาคู่โต๊ด ตัวชนไม่มาอีกแล้วเห็นไหมมา3 8 8ไปเลย ตัวชนก็ไม่มาอันนี้ตัวชนก็ไม่มา มาดูงวดต่อไป3เป็น3บวก8เป็น11 11บวก8เป็น9 0 1 9 0 1ออกที่309อันนี้มา2ตัว ชนที่เลข0มา วันนี้มาบางทีก็มาบางทีก็ไม่มาอันนี้ก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันตัวชนเอาไว้ดูเปรียบเทียบเอาก็แล้วกันเพื่อนๆเพราะว่าบางทีชนก็มาบางทีชนก็ไม่มาเห็นไหมนี่ อันนี้3ได้3 3บวก9ได้2 2 3 4ออกที่3 5 2มาที่2แล้วก็3อันนี้ชนมา ก็เอาง่ายๆก็ สลับกันนะเพื่อนๆ ก็คือชนไม่มา ชนมา ชนไม่มาชนมา อันนี้ ชน มา เอาดูกันไปเรื่อยๆอันนี้3บวก5เป็น8 8บวก2ได้0 0 1 2ออกที่3 9 2ก็มาอันนี้ชุดนี้มา2ตัวอันนี้มาตัวเดียวโอ้วันนี้มาครบเลยนะเพื่อน มาครบเลยชุดนี้ ก็คือ ไม่ชนกัน ไม่ชนกัน จับคู่ ก็ได้คู่โต๊ดคู่ตรงอยู่นะสำหรับชุดนี้มาดูงวดต่อไป3 3บวก2เป็น5 5บวก9ได้เท่ากับ4 4 5 6อันนี้ มาที่4และก็6ไม่ชนกัน งวดนี้ไม่ชนกัน จับวินก็ได้คู่ โต๊ดอยู่นะ ได้คู่โต๊ดอยู่ แต่ก็ถือว่ามาครบอยู่นะก็คือ2 4 6ก็ถือว่าครบอยู่วันนี้ก็ครบ3 5 2อันนี้มาไม่ครบมาดูงวดที่เราจะใช้กันดีกว่า อันนี้มันแค่เป็นอดีตไปแล้วช่างมันปล่อยมันไป แค่เราต้องการดูแค่เส้นทางของมันว่า หลัก การเดินของเขาเป็นยังไงกันแน่ มาดูอีกงวดนึงไอ้งวดนี้งวดล่าสุดของเรานี่แหละที่เราจะใช้ ก็คือ2บวก4เป็น6 6บวก6เป็น12ก็2 3 4นั่น ชนกันที่เลข4นะงวดนี้ แต่ เลข4จะมาหรือเปล่า ชนกันอยู่ที่เลข4ก็ไม่แน่นะเพราะว่าสูตรเด่นระยะยาวของเราก็มาได้อยู่ที่4แล้วก็9อยู่ ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ ส่วนชุดนี้ก็มาติดอยู่ที่2อยู่ ชุดนี้งวดก่อนได้คู่โต๊ดเห็นไหมนี่ เราจับวินได้คู่โต๊ดงวดนี้มาชนกันอยู่ที่เลข2อยู่ ดังนั้น4และ2เนี่ยถือว่า4และ2นี้ถือว่า ยังไงก็ต้องน่าจะอยู่ไม่2ตัวก็ตัวหนึ่งแหละเอา ระหว่าง4และก็2นี่เพราะว่า เห็นไหม4และ2นี่ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ไม่งั้น2นี่น่าจะอยู่แน่นอนเพราะว่า2จากหลักร้อยเขาน่าจะมาเป็นหลัก10จากสถิติของเขา หลัก2น่าจะเป็นหลัก10หรือเปล่าเอายังไงเราค่อยมาพิจารณากันอีกทีนึงก็แล้วกัน นะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะว่าชุดตัวเลขของเรามาชนกันอยู่ที่เลข4แล้วก็อีกชุดหนึ่งของเราก็ยังมาติดอยู่ชนกันอยู่ที่เลข4อยู่ดังนั้นแล้ว4ก็ถือว่าเด่นพอสมควรนะสำหรับชุดนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ว่าเดินยาวมาเหมือนกันก็คือเลข2อย่างนั้นยังไงก็พยายามเกาะ4และก็2เอาไว้ ให้ดีนะสำหรับชุดแนวทาง2ตัวบนของเรา เพราะว่า อีกชุดหนึ่งของเราชุดนี้เราก็ ให้เน้นไปที่ติด4แล้วก็ติด2กันเอาไว้ก็คือชุดพวกนี้แหละเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่า ตัวเลขมันเยอะ อาจจะซื้อไม่หมดแน่นอนเพื่อนๆก็เอาตัวที่ชอบก็แล้วกันที่ผมเน้นให้ก็คือจะเป็นแถวแรก แล้วก็ไอชุด4224อีกชุดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ยังไปเด่นที่4แล้วก็2อยู่ <coughs> ไม่งั้นชุด3ตัวนี้ มันก็คงจะมีเราดึงเลข4ออกมา แต่เลข2เราดึงมาแค่ถ้าเกิดว่าดึงเลข2มาก็จะเหลือเพิ่มขึ้นมาอีก2ตัวนะเพื่อน ก็คือ1เพิ่มมาอีก1ตัวเพราะว่านี่เราไม่ได้เอามาสรุปให้นะ902นี้ เราเอา904มาก็จะมีอยู่1 2 3 3คู่ชุดเอายังไงเพื่อนๆก็พิจารณาดูไปแล้วกันสำหรับชุดนี้ เอาตัวเด่นมาฝาก อยู่ที่ดวงของเพื่อนก็แล้วกันอันนี้ เราเองก็ ไม่กล้าตัดสินใจอะไรมากมายเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเลขจะออกไปตัวไหน ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีก็แล้วกันเดี๋ยว ก่อนหวยออกวันหนึ่ง อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เราจะมา สรุปทั้งไอ้ทุกชุดให้กับเพื่อนๆสมาชิกเอาไว้พิจารณากันอีกทีหนึ่งอ่ะส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเอาชุดตัวเด่นมาฝาก เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ